สวัสดีค่ะวันนี้พบกับส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดจะพามารีวิวกับรถคันนี้ค่ะสีขาวนะคะ ดี บี แอล นะคะ XLT เกียร์ออโต้นั่นเองค่ะแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างมาชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะสกูปด้านบนเป็นสกูปทรงสูงนะคะ สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านค่ะกระจังหน้านะคะเป็นสีดำขอบสีขาวแล้วก็ติดอะคริลิกค่ะเรนเจอร์สีขาวแบบนี้ด้วยนะคะครอบไฟนะคะก็ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะเป็นครอบไฟหน้านะคะสีดำนะคะอักษรโลโก้เรนเจอร์สีแดงค่ะ แล้วก็ ติดครอบกันชนด้านหน้านะคะสีดำแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะตัวชิ้นงานเขาด้านบนจะเป็นสีดำด้านนะคะด้านล่างก็จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลยค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่น XLT XLT คันนี้ค่ะติดตัวคิ้วล้อนะคะเป็นขนาดหกนิ้วแบบหมุดเงินแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กค่ะเป็นล้อแม็กสิบหกนิ้วค่ะลายดอกไม้นะคะ จับคู่กับยาง Maxxis ค่ะเป็นยาง เอ ที ค่ะซีรีส์เบอร์ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะแก้มข้างเขาก็เป็นสีดำนะคะ เราติดครอบแก้มข้างสีดำให้เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าค่ะ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะเป็นแรงบิดของเขาเกียร์ออโต้หกสปีดค่ะกระจกข้างสีดำกันสาดราวหลังคาติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ เบ้ารองมือจับนะคะก็ติดสีดำให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะมือจับเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะรถ XLT สติกเกอร์นะคะคุณลูกค้าไม่ชอบแบบเยอะๆก็สามารถจะเลือกสไตล์นี้ได้นะคะติดแค่คำว่า Ranger กับ Thailand แบบนี้นะคะออเดอร์มาได้เลยนะคะว่าอยากให้ทำสติกเกอร์แบบไหนค่ะนี่ค่ะแล้วก็ด้านท้ายแล้วก็ติดสติกเกอร์สี่คูณสี่ให้ด้วยค่ะบาร์เหล็กขายาวค่ะ ที ที วาย นะคะ ติดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะด้านหลังนะคะของ XLT ค่ะติดตั้งข้อไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยเบ้ารองมือจับนะคะ นี่ค่ะติดให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะ อักษรโลโก้ Ranger มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ กันชนท้ายค่ะกับรุ่น XLT นะคะมีมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะคันนี้นะคะติดต้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ รถเป็นเกียร์ ออโต้นะคะไปดูภายในกันค่ะ นี่ค่ะภายในของเขานะคะ ก็กว้างนั่งสบายเลยค่ะ ค่ะ หน้าจอนะคะนี่ค่ะเป็นหน้าจอระบบปฏิบัติการ Sync สามค่ะนะคะ แล้วก็หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ นี่ค่ะ ระบบแอร์นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ ออโต้หก สปีดค่ะ ฐานเกียร์ก็หุ้มด้วยหนังนะคะ พวงมาลัยก็หุ้มด้วยหนังนะคะ มีฟังก์ชันนะคะของ นี่ค่ะ เป็น Cruise Control นะคะ ด้านบน แล้วก็ด้านล่างเป็นจำกัดความเร็วนะคะ ด้านบนปุ่มตรงนี้นะคะ ก็เป็นควบคุมหน้าปัดหน้าจอค่ะ ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะคะปุ่มด้านล่างจะเป็นรับวางสายโทรศัพท์บนพวงมาลัยค่ะ สั่งงานด้วยเสียงนะคะ แล้วก็ด้านบนไปเป็นควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียง เปลี่ยนคลื่นนะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียง ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ เราไม่ต้องเอื้อมมือไปนะคะ ที่หน้าจอวิทยุสามารถสั่งงานได้บนพวงมาลัยง่ายๆ เพียงนิ้วปลายนิ้วสัมผัสนั่นเอง กุญแจนะคะ เป็นกุญแจแบบรีโมทค่ะ นี่ค่ะ ปลดล็อกล็อกรถนะคะ ใช้งานง่ายๆเลย ถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ ระบบไฟนะคะ ก็ของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ย ก็จะเป็นระบบมีระบบไฟหน้านะคะ ออโต้ให้กับคุณลูกค้าด้วยนี่ เราก็หมุนไปขวาสุดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการจะใช้งานฟังก์ชันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้ไว้เนี่ย เวลาเราลงอุโมงค์นะคะ หรือฟ้ามืดนะคะ ก็ไฟหน้าเนี่ยจะติดอัตโนมัติให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ถ้าสมมติสว่างเขาก็จะดับให้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติต้องการใช้งานเองนะคะ บิดเองนี่ค่ะ ไฟใหญ่นะคะ ไฟหรี่นะคะ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านนี้นะคะ ซ้ายสุดคือการปิดไฟค่ะ นี่ค่ะ ไฟส่องหลัง แล้วก็นี่ค่ะ เพิ่มและลดความสว่างของหน้าจอนะคะ เบาะเนี่ยก็ได้เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ ลูกค้า อ่า สามารถปรับระดับนะคะ ความสูงต่ำของเบาะได้ ปรับพนักเอนได้นะคะ ปรับเบาะเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ เก้าแสนกับ สองพัน บาทนะคะค่ะ กับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาส้มจี๊ดได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ จัดให้ได้ทุกแบบทุกสไตล์นะคะ โทรเข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ ก็ท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามช่องส้มจี๊ดฟอร์ดด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ กับภาพรถสวยๆคันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ